กระทำไว้แล้วเนี่ย ทำบุญไว้แต่ปางก่อนเนาะ ก็สามารถที่จะเข้าถึงธรรมพระองค์ได้ไว บุญเฉยๆ ได้ไวแต่ในขณะเดียวกันถามว่าบุญเนี่ยเขาต้องมีสมาธิด้วยไหม
อืม เจ้าค่ะ
นะ จะตามขึ้นมาเรื่องของสมาธิอีก เพราะเมื่อท่านมีบุญท่านก็ต้องมีสมาธิ
เจ้าค่ะ
ถึงจะควบคู่กัน ไม่ใช่มีแต่บุญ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 ไม่ใช่บุญก็คือจะขึ้นสวรรค์เวลาทำอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น
คือ คือต้องมีมีองค์ประกอบ
แต่ในขณะเดียวกันท่านต้องมีสมาธิใช่ต้องมีองค์ประกอบต้องมีสมาธิต้องมีการปฏิบัติธรรม
เจ้าค่ะ
ถึงจะเข้าเร็วไง จะไม่ช้าไม่เสียเวลาท่านมีแต่ศีลห้ามันไม่ได้มันพระองค์ถึงตรัสนะ ต้องมีกุศลกรรมบถสิบ
เจ้าค่ะ คือต้องทำกุศล
เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีแค่ศีลห้า ถูกไหม มีแค่ศีลห้ามันก็คือศีลห้าเฉยๆแต่ไม่ใช่กุศลกรรมนั่นคือกายกับวาจา
เจ้าค่ะ
กุศลกรรมบถสิบคือสภาวะของจิต
คือที่เรียกว่าต้องทำกุศลให้ถึงพร้อมอะนะ ก็คือพร้อมด้วยกายวาจาจิตนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ กายวาจาจิตเพราะฉะนั้นท่านจะปฏิบัติให้บรรลุธรรมต้องมีกายวาจาเพราะเราถึงบอกพระองค์ก็ตรัสว่ากายเป็นเพียงเครื่องมือกายกับวาจาเป็นเพียงเครื่องมือ เพราะฉะนั้นเครื่องมือเนี่ยก็พระองค์ก็เรียกว่ากรรมเก่า เพราะฉะนั้นท่านจึงต้องเจ็บแสบเผ็ดร้อน เห็นไหมต้องเจ็บแสบเผ็ดร้อนหมดทุกๆคนทุกๆพระองค์ ไม่ว่าท่านจะอยู่หรือตายเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเปิดให้รู้ว่า ทำไมพระอรหันต์ในอดีตสมัยพุทธกาลจึงฆ่าตัวตาย เพราะอะไร ทำไม จากประสบการณ์ที่ท่านอาจารย์ได้เรียนรู้นะเข้าใจแล้วบรรลุตั้งแต่วิมุตตินะ ถามว่าวิมุตติจนถึงวิมุตติญาณทัศนะจนถึงการดำรงอยู่ในที่ธรรม มีความแตกต่างกัน มากมายมหาศาลไหม
โอ้ มาก มากมายเจ้าค่ะ มากมายมหาศาล
อ่ะโอเค รู้คำตอบแล้วว่ามากใช่ไหมแต่ตอนแรกๆรู้ไหมตอนบรรลุวิมุตติ
เจ้าค่ะ ก็ยังไม่ทราบเจ้าค่ะ
นั่นคือเหตุผลหลัก เพราะไม่รู้คิดว่าหมดแล้วคิดว่าจบแล้ว อยู่ไปก็ไม่มีอะไร อยู่ไปก็ไม่มีอะไร ตายดีกว่าไม่รู้จะอยู่ทำไมถูกต้องไหม
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นการฆ่าตัวตายของพระอรหันต์คือ พระนิพพานตาย ที่พูดเนี่ยที่เราพูดเนี่ยเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุ
พระนิพพานตายนะเขาถึงฆ่าตัวตายไง และมาไม่ถึง แต่ถ้าเป็นพระนิพพานเป็นผู้เรียนรู้วิมุตติญาณทัศนะคือมรรคมีองค์สิบ ถามว่าทุกวันนี้ท่านอาจารย์อยากฆ่าตัวตายกันไหม
อ๋อ ไม่ ไม่จำเป็น ต้องฆ่าตัวตายเจ้าค่ะ
ก็รู้แล้วเข้าใจแล้วถามว่าจะฆ่าไหม ไม่มีทางหรอกมันไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ หรือท่านอาจารย์ลึกๆๆอยากตาย
ก็ไม่ ไม่มี ไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ
อ่ะนะเพราะนั้นตรงนี้จะเปลี่ยนทันทีทุกๆองค์พอเดินทางอ้าวมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้หรือต้องอยู่คู่กับกายนี้ได้เป็นกรรมเก่าโอ้โหยันตายเลยนี่หว่าเนี่ยและไม่มีแล้วสภาวะก็จะวางไม่เอาแต่ผู้ที่ถึงวิมุตติใหม่ๆในสมัยพุทธกาลก็ก็หมดแล้วก็จบแล้วใช่ไหมก็จะเป็นยึดกายนี้ทำไมก็ฆ่าตัวตายเป็นบาปไหมเป็นบาปทันทีนะ
อืม
ต้องบัญญัติเป็นบาปแล้วการฆ่าทำชีวิตให้ตกร่วงพ่อหลานก็ลงนรกได้ไงเข้าใจยัง
เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุ
เพราะฉะนั้นจะมาฆ่าตัวตายไม่ไม่ได้ถึงอยู่องค์สภาวะของวิมุตติพระองค์ถึงให้เสมอที่วิมุตติเพราะนั้นพอถึงวิมุตติตรงนี้แล้วเนี่ยความคิดบางพระองค์ในอดีตก็ไม่รู้จะทำอะไรเรียนหมดแล้วอะไรนั่นแหละมารเข้าสิงกายผมหรือยัง
อืม เจ้าค่ะ
สิงหมดแล้วนะ
เจ้าค่ะ
เพราะอะไรเพราะท่านอยู่ในระบบของพระนิพพานตายเนื่องจากตรงในที่จะทำได้ต้องทรงฌานใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าท่านไม่ทรงฌานอยู่และท่านยังไม่เรียนรู้วิมุตติองค์สิบวิชาปริญญาสูตรที่แท้จริงก็มีโอกาสเพราะอะไรเพราะมารแทรกตุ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 กง่ายกว่าวิชาปริญญาสูตรไหม
อืม เจ้าค่ะ
ง่ายกว่านะ
<chuckles>
วิชาปริญญาสูตรคือกายคตาสติถูกต้องไหม
ใช่เจ้าค่ะ สมาธิเคลื่อนไหว
ในที่จะทำใช่มาที่เครื่องไหวแล้วพอท่านอยู่ในสภาวะที่เป็นสติปัฏฐานสี่คือองค์ครูบาอาจารย์ในอดีตก็มีโอกาสที่จะฆ่าตัวตายได้ไงเพราะยังเรียนไม่จบแต่ใจเขาเรียกอะไรใจเร็วด่วนได้จึงฆ่าตัวตายพระองค์ก็จึงประกาศนะการฆ่าตัวตายก็ผิดศีลมีบาปต่อให้พระองค์ไม่ประกาศอะบาปไหมก็บาปอยู่ดีนะ
บาป บาปอยู่ดี <chuckles>
เพราะเพราะฆ่าตัวเองอะชีวิตตัวเองยังไม่รักอะ
ปาณาติบาตอยู่ดีเจ้าค่ะ
เออบาปนี้บาปอยู่ดีอะต่อให้ไม่ประกาศก็บาปก็ต้องลงนรกเห็นไหมครับนี่คือความเข้าใจผิดเห็นไหมพระองค์จึงประกาศแล้วจึงให้หลังจากนั้นหลังจากนั้นทุกพระองค์จึงต้องเข้าสู่อริยมรรคมีองค์สิบกันหมดมัชฌิมากันหมด เห็นไหมเพราะอะไรเพราะบางทีพระอรหันต์ ที่เดินทางถึงตรงนั้นแล้วมีวิบากกรรมบ้าง มีเจตนาที่เบื่อ เพราะ มารเข้าสิงกายผม เนื่องจาก เดินทางไปแล้วก็ ไม่รู้จะทำไปทำไมก็ถูกแทรกไปเหมือนกับครูบาอาจารย์ทั้งสองที่ออก เห็นไหมก็มีโอกาสไง แต่ว่าถ้าท่านไม่โดนแทรกถึงขนาดฆ่าตัวตายก็ ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ต้องรอพระนิพพานตายอยู่ดีแต่มีโอกาสที่จะผิดศีลลงนรกนะ
เจ้าค่ะ
โอกาสสูงทันทีเลยนะ
ลงนรก สูง
ลงทันทีนะ ไม่ลงนรกก็เหมือนลงนรก เห็นไหมเพราะมันเป็นนิพพานนิพพานตาย ก็แทรกกันดืดๆพอแทรกมากๆปุ๊บฆ่าตัวตายดีกว่า อยู่ไปทำไมวะ
อือฮึ
เห็นไหมไม่สามารถควบคุมได้ เพราะไม่ศึกษาต่อไม่เรียนต่อ คือดีอุดดีก็เสร็จเลย ตอนนี้รู้อย่างว่าพระนิพพานทำไมแล้วถึงเรียกพระนิพพานตาย
อืม เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อาธุ องค์ที่เป็นพระนิพพานตายก็ทำไปตามขั้นตอนก่อน จะต้องมารู้เมื่ออินทรีย์สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็เริ่มเข้าสู่การพิจารณาที่แท้จริง กระบวนการต่างๆก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มปรากฏ เกิดปรากฏเกิดปรากฏปรากฏกันเกิดปรากฏกันเกิดเกิดปรากฏเกิดปรากฏอยู่งี้แหละสังขตะสังขตะ ถึงจะบอกว่ามีในสิ่งที่ไม่มีไม่มีในสิ่งที่มีกำหนดกับไม่กำหนดมีค่าเท่ากัน เมื่อเดินทางถึงก็จะรู้ว่าเออ จิตนะจิตตั้งอยู่ และขณะที่จิตตั้งอยู่ถามว่ามารแทรกได้ไหมสบายบือ มารจะแทรกไม่ได้แค่จิตตั้งมั่นเท่านั้นใช่ไหมท่านอาจารย์
ใช่แล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุ
เห็นหรือเปล่าเอาแล้วจิตตั้งอยู่ไม่มีฌานเหรอ ไม่มีสมาธิเหรอมี ฌานมีไหมมี
อือฮึ
แต่เป็นฌานระดับไหนล่ะ เป็นฌานที่ลมอาสาสะปัสสะไม่ได้ดับแต่ถามว่าใช่ฌานสามอ่ะ ชั้นสองอ่ะชั้นหนึ่งอ่ะ
ได้หมด
ก็ในเมื่อชั้นหนึ่งชั้นสองสามก็ ก็มีองค์ สภาวะทุกพระองค์เหมือนกันหมดอ่ะก็ใช่ไม่ได้เถียงแต่พระองค์นับเนื่องที่ฌานสี่ ความบริสุทธิ์ความเป็นพระอริยะเมื่อเข้าไปแล้วถอยกลับก็ถอยกลับในลมอาสาสะปัสสะเมื่อท่านถอนจิตมาท่านทรงฌานสามฌานสองฌานหนึ่งได้ไง
เจ้าค่ะ
เพราะท่านถอนออกมาแล้วเข้าใจอย่างแต่สามารถทรงได้ขณะที่ทรงได้เรียกว่าจิตตั้งอยู่ เรียกว่าจิตตั้งอยู่ ไม่ได้เรียกว่าจิตตั้งมั่นไงถ้าจิตตั้งมั่นก็ไปตรงฌานเมื่อตรงฌานแล้ว
ฌานสี่
เรียกว่าฌานสี่ เห็นไหมแล้วถามว่าเอาแล้วกายคตาสติจะตรงฌานสี่เข้าไปได้ไงอ่ะ เห็นปะ จะเรียกได้ไงก็ท่านต้องเข้าไปพิจารณากายในกายเวทนาในจิตในจิตธรรมให้ท่องแท้ ให้ท่องแท้แล้วถึงจะตรงฌานสี่ได้ นะถ้ายังไม่ท่องแท้ก็ยังทรงไม่ได้อะก็ยังเป็นฌานสามฌานสองฌานหนึ่งอยู่ เข้าใจยัง
ใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
แต่ตรงนี้อ้าวยังมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอีกนี่หว่า อ้าวยังมีความเพลินความยินดีอีกนี่หว่า ความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวปฏิฆะสัญญานานัตสัญญากามมังคลการุแสมานังแสมิจฉาทิฏฐิเวทนาสาม โอ้ ยังต้องเดินทางอีกนะ แล้วเมื่อไหร่จะบริสุทธิ์อ่ะ ถ้าท่านทรงฌานในที่จะทำได้ท่านก็บริสุทธิ์โดยตามสภาวะของอินทรีย์แต่ละพระองค์ อินทรีย์แต่ละพระองค์ ที่จะทรงได้และทรงได้นานเท่าไหร่ ใช่ไหมจะมาทรงกันตลอดมันก็ไม่ใช่ฐานะท่านเคลื่อนไหวอยู่จะมาทรงตลอดก็ไปได้ไง ถูกไหมเมื่อขนาดท่านอาจารย์สนทนากับเราเนี่ย มือก็อาจจะมองหรือไปหยิบมือไปหยิบโน่นหยิบนี่ก็ได้ ตาก็ไปมองหูก็ฟังคนนู้นเรียกนี่เรียก ตาก็เห็นอะไรตาอะไรกายก็ขยับไปอ่ะไปเปิดพัดลม หรือนั่งแล้วโอ้บอกไม่มีเอานิ่มๆหน่อยเอามาลอง หรือปวดหลังก็ ยืดหลังหน่อยหรืออยากดมยาดมเอายาดมมาดมหน่อย ก็มีการเคลื่อนไหวหรืออยากจะไปหยิบน้ำกินเห็นหรือเปล่า
เจ้าค่ะ
แล้ว ตรงฌานได้ตลอดได้ไหม
<chuckles> ไม่ใช่ฐานะเจ้า <chuckles>
เห็นหรือเปล่า เพราะนั้นถึงบอกมีพระองค์เดียวเอาแล้วพวกเราก็เราทำบุญมาแค่ไหนล่ะ เราก็ต้องได้แค่นั้น เพราะนั้น การที่จะทรงได้ตลอดก็คือในสมาธิแล้วก็อยู่หน้าขณะจิตหน้าขณะจิตหน้าขณะจิต ก็ต้องเข้าใจว่า อย่างพระองค์ทำไมทรงได้ก็พระองค์เป็นพระพุทธเจ้า เวอร์ชันหนึ่ง ครูบาอาจารย์เวอร์ชันสอง องค์สัทธาธิมุตกายตกิจที่เป็นเวอร์ชันสองก็ท่านอยู่ในเวอร์ชันสาม ก็จะทรงเข้าไปได้ไงตลอดก็เวอร์ชันสองยังทรงไม่ได้ตลอด เอานึกความเป็นจริงดิ
เจ้าค่ะ
คำว่าตลอดนะตลอดนะตลอดในกายคตาสติ
ตลอด ตลอดสายเป็นไปไม่ได้เหมือนกัน
ตลอดสายมันไม่ใช่ฐานะไงแล้วเวอร์ชันสี่เวอร์ชันห้าจะทรงเข้าไปได้ไงก็ชั่วขณะจิตแล้วก็บอกแล้วชั่วขณะจิตชั่วขณะจิต หน้าขณะจิตนานๆ ถ้าได้ไหมก็ได้นะขนาดจิตไง เอาแล้วจะเอาตรงไหนมาเป็นเครื่องหมายเป็นหมายที่จะรู้ว่าณขณะจิตนั้นก็ท่านก็ยืนอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นเดินอยู่ตรงนั้นทำงานเขาก็เกิดสภาวะขึ้นมาเองกายเบาจิตเบาสงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่เกิดสับสนไม่ทุรนทุรายเต็มร้อยแห่งการเจริญ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงถึงหรือยังล่ะ เอาของท่านอยู่นั่นแต่ถามว่าถ้าไปหลับตานั่งสมาธิโอหวานหมูกระเทียมดอง หวานหมูกระเทียมดองเลยนั่งสมาธิ
<chuckles>
ได้กันหมดอะไร
เจ้าค่ะ
แต่เนี่ยกายคตาสติคือของจริงไง อายตนะเปิดหมดทั้งระบบ เอา ไปเทียบอะไรกับพระองค์ล่ะ
<chuckles>
มาก็ท่านเรียนเวทนามามีเท่าไหร่ร้อยแปดเปล่า
เวทนา ร้อยแปดเจ้าค่ะ
อะไรบ้างเนี่ย
<chuckles>
เอออะไรบ้าง <laughs> หมด ท่านจะเป็นดับเวทนาไงหมดร้อยแปด
อืม
รูปก็แสดงเต็มไปหมดเวทนาก็เต็มไปหมด สัญญาก็มาไปหมด ก็รูปมาเวทนาร้อยแปดสัญญาก็ต้องมีร้อยแปด รูปก็ต้องมีร้อยแปด สังขารก็ปรุงแต่งร้อยแปดได้ วิญญาณก็เคลื่อนร้อยแปดได้ ตึ๊ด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 วินาทีเดียวไปเต็มร้อยแปดเลย แต่ละเอียดได้ขนาดนั้นเลยเหรอเรา ไม่ใช่ฐานะที่ทุกๆองค์จะไปละเอียดได้ขนาดนั้นไง เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
เพราะนั้นได้เท่าไหร่คือเท่านั้นเราบอกได้เท่าไหร่เท่านั้นท่าน ไม่ต้องไปมองว่าเฮ้ยฉันจะต้องส่ง ไม่ใช่ฐานะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ก็เวอร์ชั่นสองเวอร์ชั่นสามเวอร์ชั่นสี่ก็ได้แค่นี้แหละ เวอร์ชันหนึ่งคือพระองค์ ของเราอะแค่เวทนาเดียวก็รู้แล้ว
<chuckles>
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวทนาเขามีทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ยังไม่เอาไปที่ความเพลินความยินดีความพอใจในมานะในทิฏฐิทั้งหลาย เห็นไหมในอัตตาตัวตนทั้งหลาย ในสภาวะความตนี ที่เมื่อวานนี้เราพูดถึงสังโยชน์เจ็ดนะ เวทนาเข้าไปแทรกตั้งเท่าไหร่ เห็นไหมครับนั่นการทำงานการมีสามีมีภรรยามีลูกมีชีวิตประจำวันเขามีเต็มไปหมดแล้วเวทนานะ เหมือนท่านอาจารย์นะโอ้ยังล้างจานไม่เสร็จเลยท่านอาจารย์โทรมาวางไว้ก่อนเดี๋ยวคุยกับท่านอาจารย์ก่อนนี่เวทนาก็เกิด ความอยากก็เกิด เห็นป่ะ
อืม เจ้าค่ะ
เขามีหมดแล้วแต่รู้หรือเปล่า
<coughs>
ก็ฟังดีกว่าใช่ความรู้ อยากมีความรู้ไง เวทนาคือยินดีใช่ไหม
เจ้าค่ะ
คือพอใจแล้วไง
สุขเวทนา
เนี่ย เห็นแล้วอ่ะก็ก็เขาเป็นฝ่ายกุศลกับฝ่ายอกุศลอยู่ เห็นไหมครับ ก็อยากรู้เอาแล้วไม่ดีเหรออยากก็อยากก็มีทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละ
<chuckles>
แต่ถ้าท่านไม่อยากก็ไม่มีการกระตุ้นเตือนใจที่จะไปต่อ ถ้าท่านหมดอยากก็เหมือนไม่มีเชื้อ เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าเชื้อ ใช่เชื้อป่ะตัณหา
ตัณหาเป็นเชื้อ ไปสู่ภพเจ้าค่ะ
อืม นี่ไงเขาเป็นเชื้อไงและเชื้อเนี่ยจะไปกระตุ้นทำให้ท่านน่ะหมดเชื้อด้วยไปจัดการให้หมดเชื้อได้ เขาจึงมีระบบ เวทนาก็เช่นกัน ถ้าท่านไม่ผ่านเวทนาก็ ท่านก็ไม่จัดการเขาได้ จัดการเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกข์ก็ต้องผ่านไง
เจ้าค่ะ
สุขก็ต้องผ่านอทุกขมสุขก็ผ่าน แล้วจะไปถึงอยู่อุเบกขาได้ก็สรุปว่าท่านต้องไปรู้ทั้งระบบถูกต้องไหม
อุเบกขา ถูกต้องเจ้าค่ะ ต้องรู้ทั้งระบบ
เวทนาสัญญาตั้งการวิญญาณ กายในกายเวทนาในจิตในจิตธรรมในเนี่ยเห็นไหม เกิดกระจายออกไปนี่โอ้โห เยอะจริงๆแต่ถามว่าครูบาอาจารย์ทุกดวงก็พร้อมจะรู้ก็ต้องการพร้อมที่จะรู้นั่นแหละ เพราะเป็นสิ่งที่ยั่วยวน สิ่งที่ท้าทาย เป็นสิ่งที่ควรรู้ ไหม เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่า ควรกำหนดรู้ธรรมที่ควรรู้ รู้ยัง
เจ้าค่ะ เป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้
ที่ควรกำหนดรู้ไง ก็ท่านต้องกำหนดรู้ไงถ้าท่านไม่กำหนดรู้อ่ะเราจะรู้ยังไงก็ก็รู้มาจากนี่แหละ ของพระองค์ทำพระองค์ แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็ชี้โทษให้ เห็นไหมของง่ายๆทำกันยากหมด